สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับเอเซียนะคะ ในช่องรถกระบะรถครอบครัวมือสองนะ วันนี้นะคะ ใครตามหารถกระบะเกียร์แมนนวลนะคะ ได้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo 2.4 Mid Prerunner นะคะ Smart Cab นะ ได้เป็นตัวยกสูงเกียร์แมนนวล6 สปีดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะไมล์นะคะแค่ 39,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยแน่นอนนะ สภาพสวยเลยนะ ตัวรถนะคะบอดี้เหลี่ยมสันคมนะคะ แล้วก็ได้ช่วงล่าง Super Flex นะคะ เรียบร้อยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเซพาไปรับชมนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวรถนะคะ สีดำดุดุหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ ป้ายทะเบียนเดิมเขาจะเป็นต่างจังหวัดนะและเดี๋ยวเรา run ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครให้ใหม่นะคะ ก็เลยต้องถอดออกก่อนนะคะ คันนี้รถทำสปามาเรียบร้อยนะคะ ก็ภายในสวยแน่นอนนะคะ แล้วก็ก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะ ได้อะไรบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แบบนี้เลย ไฟ daytime running light มีนะคะ ตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบๆนะ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะมีให้ 2ตำแหน่งนะคะ ด้านหน้านะคะ ได้เป็นโฉมหมูป่านะคะโฉมหมูป่าโฉมใหม่แบบนี้หล่อๆแบบนี้ดุๆเท่ๆแบบนี้นะคะ สวยแน่นอนนะคะ แล้วก็ของเขาก็จะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ รอบๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะ สภาพดีเลยนะคะคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยางได้ยางขอบ 17 นิ้วนะคะ ได้ยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะ ปี 22 ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคะ พี่ๆนะ รถใช้งานน้อยนะคะ ใช้งานสภาพดีเลยนะคะ แล้วไมล์แค่ 39,000 โลนะคะหลุดจองมานะคะคันนี้นะคะ ไมล์แค่ 39,000 กิโลนะคะ ตัวล้อสวยนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ เต็มซุ้มล้อแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูตัวบอดี้ตัวรถด้านข้างกันนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมนะคะ มีบันไดด้านข้างมาให้แบบนี้ กระจกมองข้างเป็นพับและปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีโครเมียมเลย มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่แล้วก็ด้านล่างก็เป็นสีดำแบบนี้นะ มือเปิดเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีที่กันรอยเล็บมาให้แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ มาดูภายในคร่าวๆกันนะคะ ภายในของเขาคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพใหม่ ๆ เลยนะคะ สภาพใหม่แน่นอนนะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ สภาพสวยและพี่ๆดูหลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยภายในสวยๆเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูโครงสร้างกันนะคะ นี่หนูแกะโครงสร้างให้ดูนะคะ รีวิวให้ดูเลยนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตเรียงกันลึกๆสวยๆแบบนี้โอ้โห บอกเลยว่ารถใช้งานน้อยจริงๆนะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะ น็อตเดิมทุกจุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้แคปเปิดได้นะ แคปเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะสวยนะคะ สภาพดีนะคะ ตึงๆแบบนี้ไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของพรมนะคะถาดยางรองเท้าเราก็มีมาให้แบบนี้เลยนะ ภายในสวยๆหลังคาสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ พนักพิงสะอาดไม่มีรอยเล็บไม่มีขีดข่วนนะคะ ไม่มีฉีกขาดอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันนี่ และดูแผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นนะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ แล้วก็ตัวนงตัวน็อตสวยเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะ สวยเดิมทุกจุดเลยนะคะ สภาพดีแน่นอนนะคะ อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ มาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ ด้านหลังนี่ ตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์ Prerunner Superflex นะ ช่วงล่าง Superflex เรียบร้อยนะคันนี้มาดูไฟท้ายนะ ไฟท้ายของเขาจะได้เป็นเลข 3 แบบนี้นะคะ ไฟท้ายได้เป็นเลข 3 หลอด multi-reflector นะคะ เซ็นเซอร์กับระยะด้านหลังมีให้ถึง 4 ตำแหน่งครบๆแบบนี้กล้องถอยมีให้ครบนะรถไม่มีบรรทุกหนักมาอย่างแน่นอน ไม่มีบรรทุกหนักไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้นะคะ ตัวรถเดิมทุกจุดเลยนะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะสติกเกอร์ 60 ปีโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โลโก้ได้โครเมียมทุกจุด โลโก้เดิมแท้จากโรงงานสภาพสวยแน่นอนนะคะ ตัวลงตัวล้อสวยทุกจุดไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทนะคะ บอกเลยว่าได้รถใหม่นะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คิ้วกันสาดติดให้ครบๆแบบนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ มาดูในส่วนของด้านในกันนะคะ ออปชันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ ตัวโครงสร้างก่อนเลยนะคะโครงสร้างของเขานะคะ ก็นี่พี่ๆดูนะคะสติกเกอร์ความดันลมยางใดๆอยู่ครบทุกจุดแบบนี้นะคะ ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีแกะไม่มีกระดิกเลยแผงด้านข้างก็ได้เป็นนะคะ กระจกออโต้ฝั่งคนขับแบบนี้นะคะ เป็น central lock นะคะ แล้วก็ปรับ เลนกระจกได้นะคะ ในส่วนของระบบก็เป็นสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะนี่ติดเครื่องแบบนี้เลยนะคะ รถสวยนะคะรถสวยแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ในส่วนของเลขไมล์การใช้งาน 39,879 กิโลนะคะโอ้ใช้งานน้อยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction เต็มระบบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ได้จอกลางสัมผัส touch screen นะคะ มาพร้อมกล้องถอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังวิทยุ FM AM ได้ T-Link ได้นะคะ ครบๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์ได้เป็นแอร์ระบบอนาล็อกแบบนี้ power outlet นะคะ มีให้นะคะ แล้วก็โหมดการล้อลื่นไถลมีให้รูเสียบ USB มีให้แบบนี้นะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ มี Eco Mode Power Mode ให้ได้ใช้นะคะ ที่วางแก้ว 1 ตำแหน่งตรงนี้นะคะ สภาพสวยภายในสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุมโทนไปด้วยสีดำเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เฉพาะคนขับแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอน พาดูโครงสร้างต่อนะคะ นี่ แกะให้ดูนะคะ รีวิวให้ดูแบบละเอียดละเอียด นี่ บอกเลยว่าสภาพสวยทุกคันนะคะ สภาพสวยแน่นอนไปดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะ พี่ๆดูห้องเครื่องของเขานะ เริ่มตั้งแต่คันหน้าเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุใด ๆ เลยนะคะ นี่พี่ๆดูได้เลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ ดูด้านหน้านะ ไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะคะ โลโก้นะคะ ใด ๆ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้นะคะ นี่แบตเตอรี่นะคะ ก็ยังอยู่ใน warranty นะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้แน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะนี่ตัว sealer เดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้เม็ดองเม็ดอาร์ตเหรียญมงเหรียญบาทอยู่ครบสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะ สภาพห้องเครื่องไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ ภาษีพรบนะคะ ต่อให้ครบนะคะกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เราดูแลให้ครบแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Revo 2.4 Mid นะคะ Prerunner นะคะ Smart Cab ได้ช่วงล่าง Super Flex นะคะ ปี 2022 เลขไมล์39,000 กิโลนะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นเองนะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทถึง 10,000 ต้นๆนะคะ ต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะ ซื้อสดได้มีเล่มพร้อมโอนนะคะ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทักแชท inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้ง contact ไว้ให้นะคะในคลิปเลยนะ สามารถโทรติดต่อได้เลยหรือว่า add ไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ